สำบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพ่อครับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ภารกิจ จังหวัดจันทบุรีสำเร็จครับกำลังเดินทางกลับเด้อครับ อยู่ถนนหมายเลข 3ครับเดี๋ยวนี้มุ่งหน้าไปอำเภอแกลงระยองครับ กะสิไปเลี้ยวขวา ถนน 344เด้อครับ อำเภอแกลงเลี้ยวขวาไป อำเภอบ้านบึงครับ จังหวัดชลบุรีครับเข้าชลบุรีแล้วก็ สิไป ชมบรรยากาศสองข้างทางนำกันเด้อครับเด้อมุ่งหน้า ไป อำเภอแกลงครับเดี๋ยวนี้ครับ อยู่ถนนหมายเลข 3ครับ
ปลาพวง
จอดไปเขาจะบ่จอด
ขนมจีนด้วยนะ
เขาจะบ่จอด ภารกิจ มา3 ล้านครับจังหวัดจันทบุรีเลยครับแล้วครับ ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ ออกมาแต่โรงงานทุ่มหนึ่งครับ ลงของ3 ล้านจนแจ้งครับกับ เปียกแน่ครับเปียกฝนครับ อำเภอ นายอามเลี้ยวขวาครับอำเภอ นี่กำลังเข้าในอำเภอนายอามเลยครับ หน้ายายอาม ลงของอยู่นี่ล้านหนึ่งครับเมื่อคืนนี่อยู่อำเภอหน้ายายอามนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศด้วยครับเด้ออยู่ มาแต่จันทบุรีครับหันหน้าเข้าไปทางอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ขากลับแล้วครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางด้วยครับเด้อ มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ครับสวัสดีวันเสาร์ครับ บ่าวภาสสิลงคลิปนี้เลยนะครับถ่ายแล้วลงคลิปเลยได้ครับ ว่าหมู่ครับ เลยได้ถ่ายคลิปบ่แม่นว่าถ่ายจับโทรศัพท์ถ่ายขับรถบ่แม่นเด้อครับเด้อ เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อครับทั้งไปทั้งกลับครับ ไปทำธุระไปเที่ยวไสก็ได้ครับขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับ
โปรดให้ความสนใจกับการขับรถด้วยค่ะ
ขอโทษขออภัยด้วยครับอันนี้เป็นเซ็นเซอร์นำรถเด้อครับเด้อ มีเสียงขึ้นมาเนี่ยเป็นระบบนำรถเด้อครับอัตโนมัติครับ เสียงเซ็นเซอร์ครับ ขอโทษขออภัยครับ กล้องกับซัดที่เราครับ อันนี้อำเภอหน้าย่ายอามเด้อครับจังหวัดจันทบุรีครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดระยองครับ โอเคอำเภอแกลงแหละครับจังหวัดระยอง ก็สิไปกินข้าวอยู่ อำเภอแกลงนี่แหละครับ ก็คงสิเป็นเมนูก็คือสิบ่วิดข้าวเหนียวแหละครับ จอดกินข้าวก่อนแล้วก็จั่งสิเดินทางกลับไปเส้นถนน344ครับ บ้านบึงชลบุรี เลี้ยวขวานี่ อำเภอแก่งหางแมวเด้อครับ เลี้ยวขวานี่อำเภอแก่งหางแมวครับ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ เลี้ยวซ้ายนี่บ้านเกาะลอยเด้อครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวครับเลี้ยวซ้ายไปนี่ครับ
โปรดให้ความสนใจกับการขับรถด้วยค่ะ
อำเภอแกลง14โลครับ จังหวัดระยอง62กิโลครับจากนี้ไปครับถนนหมายเลข3เด้อครับนี่ กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ มักคลิปนี้ส่งคลิปนี้แล้วกัน ส่งให้มานครับ อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับเด้อ พอได้เบิ่งคลิปบ่พลาดต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อครับเด้อ บรรยากาศดีครับ เพราะข้างทางนี่จันทบุรีนี่สิเป็นเงาะเป็นทุเรียนเด้อครับ พวกทุเรียนมังคุดครับ พวกสละพวก นี่ครับหลายแต่ ฤดูกาลนี่เบิดเลยครับพวกไอ้เงาะ ทุเรียนเบิดฤดูกาลเลยครับก็มีหลงเหลือยังบ่หลายครับ ข้างหน้านี่มืดตึ๊บเลยครับสีรอดฝนหรือเปล่าครับโอ้โหครับ จะได้ลุยฝนหรือเปล่าครับเนี่ย อีก11กิโลครับ ฮอดอำเภอแกลง180กิโลกรุงเทพมหานครครับ โอ้ เขาไล่ได้เมื่อกี้ร้านใหญ่ร้านค้าเก่าแก่ เทศบาลปากน้ำประแสเด้อครับนี่ ครับ